สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคทุกคนค่ะ สวัสดีแฟนเพจสาวสีเมืองเลยด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะก็จะมารีวิวหมอลำเสียงวิหคค่ะ หลังจากที่ได้ไปดูมาล่าสุดนะคะ งานที่จังหวัดเลย ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพราะเราเองก็ดูจากผ่านไลฟ์สดนะคะ ยังไม่ได้ไปดูด้านหน้าเวที แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสำหรับวันนั้นเป็นงานที่อยู่ในชุมชน และเสียงเองก็ค่อนข้างที่จะเปิดเสียงดังเยอะสุดไม่ได้ แต่เราเชื่อว่าถ้าเปิดแบบว่าสุดๆๆทุกอย่างเนี่ยคงจะแบบโอ้โห แบบว่าเสียงเอยแสงสีเอยก็คือลงตัวมากๆนะคะ แต่ขนาดเปิดไม่สุดก็ยังลงตัวขนาดนี้อ่ะเราก็มาขอรีวิวเลยละกันเนาะ เพราะว่าบางคนก็ถามนะว่าไปดูด้านหน้าเวทีเป็นยังไงน้องอายเป็นยังไงนะคะ เอาเราเริ่มต้นไปทีแรกเลยเนาะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือหนึ่ง เปิดโชว์ออกมาเป็นการเปิดโชว์ของแดนเซอร์นะคะ ที่เปิดโชว์ออกมาเนี่ยคือโอ้โหอลังการมากๆ เดี๋ยวเรามีภาพประกอบข้างๆไปเนาะ ก็คือขนนกพ็อปเอยชุดเอยก็คือสวยงามมากๆนะคะ อันนี้โชว์เปิดผ่านค่ะ และต่อมาค่ะเป็นโชว์วัฒนธรรมนะคะ พระเวสสันดร อันนี้ต้องบอกเลยว่าขนลุก เพราะเราเองนะคะดูจากการเดินจังหวะดนตรี พอมาถึงการร้องโอ้โหยิ่งยิ่งรวมกันเข้าไปทุกสิ่งอย่าง ต้องบอกเลยว่าขนลุกจริงนะคะ กับโชว์นี้ แล้วก็เห็นน้องอาอายนะคะ เดินคู่มากับพี่ดนเนี่ย ก็คือแบบเด็กๆอะค่ะ สามารถที่จะเดินแบบตามสเต็ปคอนเซปต์นะคะ ที่เป็นโชว์วัฒนธรรมของพระเวสสันดรเนี่ยได้อย่างดี ก็คือท่วงท่านะคะ ดูดูสง่า ดูเหมาะสม องค์รวมคือดีนะคะ กับโชว์นี้ แล้วพอเราได้ดูโชว์นี้ปั๊บค่ะ เราก็โอ้โหต้องบอกเลยค่ะว่าเสียงวิหคปีสี่นะคะ เลือกโชว์นี้มาเป็นโชว์วัฒนธรรมเนี่ยคือคือดีคือดีมากๆนะคะ แตกต่างแต่ว่าสมบูรณ์แบบค่ะ ค่ะ แล้วพอโชว์นี้เสร็จนะคะ ก็จะเป็นโชว์นะคะที่เปิดตัวศิลปินนะคะ หลายท่านเลย ก็คือเปิดตัวเปิดตัวออกมารวมถึงนางเอกแพรวธิดานะคะ เราก็ได้เข้าไปทักทายนางเอกแพรวธิดาด้วยนะคะ ก็คืออันนี้ขอขอชมนางเอกแพรวธิดาก่อนได้ไหม คือสวยมาก ตัวจริงสวยมาก เราดูในโทรศัพท์เนี้ย เราดูในผ่านจอเงี้ย ดูเหมือนน้องจะตัวใหญ่นะ แต่ไม่ใช่เลย ตัวจริงตัวเล็กมาก ตัวเล็กๆน่ารักนะคะ แล้วสวยมาก สาวสีเองนะคะ ถ้าไปยืนใกล้น้องแพรวเนี่ยคงจะแบบสามเท่าของน้องแพรวหรือเปล่า ความหนานะ ไม่ใช่ความสูงนะ ความหนา แต่ว่าความสวยที่ต้องบอกเลยว่าออร่าพุ่งมากเหมาะสมมากค่ะที่จะเป็นนางเอกประจำทีมงานของหมอลำเสียงวิหคค่ะเพราะเธอเองก็มากด้วยความสามารถจริงๆไม่เพียงสวยสง่าอย่างเดียวนะคะการร้องการรำของเธอนะคะก็สุดยอดมากๆนะคะแล้วก็ศิลปินอีกหลายคนเลยค่ะก็ถือว่าลงตัวกับโชว์มากๆค่ะแล้วก็ช่วงที่มีโชว์ ร้องเพลงอ่าสี่คนเนาะจะมีนางเอกแพรวธิดาด้วยนะ สี่คนตรงนี้ก็คือ ไม่มีแดนเซอร์ นะคะไม่มีแดนเซอร์แล้วก็มีร้องเพลงของประจำหมอลำเสียงวิหคนะคะเป็นเพลงเสียงวิหคเนี่ยด้วยอันนี้ก็ขอแค่ตินิดนึงคือไม่มีแดนเซอร์เนาะแต่ว่าทั้งสี่คนก็เสียงร้องก็คือโอเคค่ะโอเคผ่านก็คือร้องได้ออกมาดีนะคะแต่คือติตรงไม่มีแดนเซอร์น่าจะมีประกอบสักหน่อยแต่ก็ ก็ก็ก็อาจจะเป็นในส่วนสคริปต์ที่แดนเซอร์เขาก็อาจจะมีเวลาพักไป ทำธุระอย่างอื่นด้วยบ้างเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นหน้างานตรงนั้นแต่อันนี้ในส่วนตัวนะคะแต่หลายท่านหลายคนก็อาจจะไม่คิดเหมือนกับแอดมินก็ได้นะคะก็อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างย่อมเป็นไปได้นะคะแล้วพอโชว์ตรงนี้เสร็จปั๊บนะคะก็จะมีโชว์จากทีมงานตลกเนาะทีมงานตลกของหมอลำเสียงวิหคค่ะก็คือ ต้องบอกเลยว่าทีมงานตลกนะเล่นตลก เล่นตลกได้ดีมากๆปล่อยมุกปล่อยมุกที่ปล่อยมุกค่อนข้างที่จะรอบตัว ไปแสดงที่ไหนอย่างจังหวัดเลยเนี่ยเขาก็จะปล่อยมุก ที่เกี่ยวกับจังหวัดเลยภาษาเลยเอ่ยหรือการ หมู่บ้านนั้นที่เข้าไปเอ่ยหรืออะไรจะเล่นตลกในแนวนี้อย่างกำนันแพรนะคะก็ถือได้ว่าเป็น เป็นตัวเต็งของตลกก็ว่าได้นะคะก็คือก็ทำออกมาได้ดีแต่ ถ้าจะมีคอมเมนต์ที่ ติชมนิดนึงนะจากแอดมินเองนะ ค่ะในส่วนตัวของแอดมินเองนะคะก็มีความคิดเห็นติชมเล็กน้อยค่ะก็คือการแสดงตลกอาจจะอันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบนะคะก็คือจากเท่าที่เราไปดูมาเนี่ยจากวงต่างๆอื่นๆเนาะก็แสดงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะแต่ทางหมอลำเสียงวิหคเนี่ยค่อนข้างแสดง มากกว่านั้นก็คือเกือบหนึ่งชั่วโมงเนาะหนึ่งชั่วโมง ก็จะประมาณนั้นเพราะเราจากที่เราจับเวลาก็คือจะค่อนข้างที่จะแสดงเยอะหน่อยแต่ตลกไหมตลกนะตลกจริงๆแต่ก็เวลาการแสดงตรงนี้อาจจะเยอะกว่า คณะอื่นไปหน่อยนะคะแต่แต่ถามว่าเป็นคำติได้ไหมก็ถ้าใครที่คือเขามารอชมอย่างมารอน้องอาอายหรือมารอชมการแสดง เพลงอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะมองว่ามันนานแต่สำหรับใครที่อ่ะไม่เป็นไรถือว่าเป็นการผ่อนคลายเรียลิตี้นะคะการพักผ่อนเนี้ยก็ก็คือโอเคค่ะไม่ถือว่ายาวนานมากอันนี้อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะที่เราได้ไปดูหน้าเวทีสดๆมาค่ะแล้วก็มีต่อมาเป็นช่วงน้องอาอายกับยาโนที่ออกมาเนาะก็มีผู้ดูแลนะคะที่ไม่ใช่เยสาแต่ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวสีนะคะที่ติดตามพอก็ติดตามเยสาด้วยเหมือนกันแหละก็ถามหาว่าเอาแล้วเยสาไปไหนหรอคือวันที่ มาจังหวัดเลยอะค่ะยายสาเนี่ยก็ลากิจค่ะ ก็คือไปดูแลคุณตานะคะ พาคุณตาไปหาหมอค่ะ อันนี้ถ้าใครที่ติดตามเพจของยายสาเมืองอุดรไว้เนี่ยก็จะทราบว่าวันนั้นยายสาไปไหน อันนี้ถ้าใครยังไม่ทราบแอดมินสาวสีก็ขอแจ้งเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็พอมาถึงโชว์น้องอายเนี่ยที่เปิดตัวออกมา โอ้โหว้าวมาก คือแบบ อลังการเหมาะสมมากที่เป็นโชว์ของบอสน้อยน้องอาอาย เหมือนราชินีออกมาแล้วแบบโอ้โหทั้งแสงสีเสียงนะคะ คือแสงแสงไฟสวยมากนะคะ ก็มาจากทีมยามาสเตอร์ดีไซน์นะคะ อันนี้สวยมากๆ รวมฉาก รวมเวทีอะไรแล้วเก๋เก๋มากสวยมากค่ะ ลงตัวมากๆ พอมาโชว์น้องอายเสร็จปั๊บค่ะ ก็จะมาไปโชว์ของบอสนกนะคะ แล้วก็น้องอายก็จะลงไปก่อนเปลี่ยนชุดแล้วก็ขึ้นมากับพ่อจ๋าอีกที อันนี้โอเคค่ะ ลงตัวมากๆก็คือด้วยความน่ารักของน้องอาอายที่ entertain คนดูได้อยู่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสีสันของหมอลำเสียงวิหคค่ะ แล้วก็พอจัดแสดงตรงนี้เสร็จปั๊บนะคะ ก็จะมี เปิดฉากขึ้นโชว์ก่อนโชว์ก่อน โชว์ก่อนที่จะขึ้นเข้าลำเรื่องนะคะ ก็คือโอเค ทุกอย่างดีหมด เรื่องลำเรื่องไม่ต้องพูดถึง เสียงวิหคเขาทำออกมาดีอยู่แล้ว ดีอยู่แล้วคือดีมากๆนะคะ ดี ดีแบบว่าคนดูจนอินตามอ่ะ เวลาที่เห็นลำเรื่องที่บอสนกไปแสดงแต่ละที่เนาะ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือยังหนาแน่นอยู่หน้าเวทียังเต็มอยู่เลยนะคะ แต่เราเองก็ ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลแล้วก็อาจจะกลับก่อนไม่ถึงช่วงเต้ยลา แต่เราก็ดูผ่านไลฟ์สดนะคะ ดูผ่าน การถ่ายทำของทีมงานเสียงวิหคที่ผ่านมาก็คือโอเคค่ะ การไลฟ์สดบอสน้อยน้องอายก็ขึ้นไลฟ์สดด้วยน่ารักค่ะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างไม่แปลกใจเลยว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ทำไม ถึงได้จ้างงานนะคะหมอลำเสียงวิหคเพิ่มขึ้นเยอะมาก เพราะด้วยแหละการแสดงทุกอย่างก็ลงตัวนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าประสบการณ์ปีที่สี่นะคะของหมอลำเสียงวิหคก็คือปีนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ สะสมประสบการณ์มาจากปีที่ผ่านมาค่ะ ก็เลยทำให้หมอลำเสียงวิหคนะคะ มีคิวงานที่เพิ่มขึ้นเยอะๆมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็จากอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าหลายท่านหลายคนเนี่ยมีความคิดเห็นที่อาจจะเหมือนกันกับแอดมินหรืออาจที่จะแตกต่างก็เป็นไปได้ ฉะนั้นแล้วคลิปนี้ไม่ดราม่าไม่ว่ากันเนาะ แต่ใดๆแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าเราปลื้มใจมากที่ได้ไปเจอน้องอาอายตัวจริงน้องน่ารักมาก น่าเอ็นดูมาก ยิ้มหวานมาก ยิ้มมาทีแม่ใจละลายเลยลูก คือแบบ โอ้เด็กน้อยคนนี้นะคะทำให้นับวันยิ่งเรายิ่งรักแล้วก็เอ็นดูน้องขึ้นไปเยอะอีกนะคะ ก็คือสรุปใดๆดีใจมากค่ะที่ได้ไปหาน้องอาอายตัวจริงนะคะ ทั้งทีมงานเลยก็คือรักน้องอายเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินก็มารีวิวหมอลำเสียงวิหคนะคะ แล้วก็ อยากจะ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนาะได้ไปชมหน้าเวทีว่าจะได้รับ อะไรกลับมาบ้างในการไปดูหมอลำเสียงวิหคก็มาคอมเมนต์กันได้ หรือใครที่เคยไปดูด้านหน้าเวทีมาแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะว่าคุณได้รับอะไรบ้าง ค่ะส่วนแอดมินก็ได้รับความสุขมาเต็มๆเลยนะคะ กับการไปดูหมอลำเสียงวิหคกับน้องอาอายในครั้งนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ